สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับเที่ยงสิบห้าโดยประมาณเป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับแล้วก็ขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนอีกหนึ่งรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยหรือชื่อเก่าคือเจ้าวันวิเศษมีณโยธินหรือเนตรอโยธยาไฟยิมนะครับนักชกจากจังหวัดตรังวันนี้เจอทางด้านหนึ่งแสนวอเสียนสิรินะครับ นักชกจากปัตตานีครับวันนี้ดาวิแบตภาคใต้นะครับเจอกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ สิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบห้าเท่าพิกัดพอดีส่วนหนึ่งแสน วอเสียนสิริ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนกับเพชรตาเสือสอวังเสือเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่พีทีวีแล้วก็แพ้น็อกให้กรุงสยามสิทธิ์ชาญสิงห์ ในยกแรกเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่สุพรรณบุรีนะครับครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านหนึ่งแสนวอเสียนสิริกันบ้างนะครับ ก็แพ้น็อกให้กับขุนศึกสุรศรีมวยไทยในยกที่สองเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่หาดใหญ่นะครับ ไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนก้าวไก่สอวังเสือเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านหนึ่งแสนวอเสียนสิริครับ ก็ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งจากสมาคมภาคใต้นะครับหนึ่งแสนวอเสียนสิริ วันนี้เจอกับมวยเก่าเก๋าเกมอย่างสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับหรือเจ้าวันวิเศษมีณโยธินหรือเนตรอโยธยา ไฟยิมนะครับนักชกจากจังหวัดตรังครับเป็นมวยฝีมือครับเครื่องครบเครื่องแข้งสายแรงไล่แขนเก่งหลักเหลี่ยมดีอาวุธหนักอาวุธแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ ครับคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน สิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับระหว่างประตักหินซินบีมวยไทยเจอทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับหรือสิทธิ์เบญจมะหรือลูกบ่อตกปลาเก่านะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ก็คือ แชมป์ว่างนะครับของ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเมื่อเช้านี้ ประตักหินซินบีมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลดไปจุดสี่ ส่วนเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านประตักหินซินบีมวยไทยกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนลมโชยทอเถรพัฒน์เมื่อวันที่เก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็มาชนะคะแนนสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือสองฟอร์มหลังของทางด้านประตักหินซินบีมวยไทยครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบเมื่อที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีสยามอ้อมน้อยแล้วก็ชนะคะแนนเพชรนิพนธ์ศักดิ์สรบที่ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในรายการนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านประตักหินซินบีมวยไทยนะครับ เป็นมวยมาแทนลมโชยทอเถรพัฒน์ครับนักชกจากสงขลาแต่ถ้าว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวมาดีนะครับมวยเข่ามวยขวา ครับเข่าในอาชีพเตะต่อยขวางหน้าดันแทงครับ วันนี้ผมมองว่าถึงจะมาแทนแต่ก็ว่า ความเป็นมวยเข่าจะช่วยให้เขามีชัยกลับบ้านนะครับคู่ที่สองในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านประตักหินซินบีมวยไทยนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโชคพันล้าน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือเจ้าโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญหรือเจ้าบางตอ ตอสิริวัฒน์นะครับ ก็เป็นนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีวันนี้เจอทางด้านยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์หรือเจ้ายอดนักรบพอบุญสิทธิ์หรือเจ้าน้องเอ็มลือหินดาดนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน โชคพันล้านนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดไปจุดสอง ยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์ก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดไปจุดสองเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้อุบลกับโคราชเจอกันครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านโชคพันล้าน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็แพ้น็อกกับเพชรศิลาวออุรชาเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันหกสิบสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรศิลาวออุรชาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยรังสิต ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโชคพันล้านนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์นะครับก็ชนะคะแนนก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทยยิมเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ชนะน็อกการชัยจิตเมืองนนท์ในยกที่สี่ ครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน มวยสดนะครับยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์หรือเจ้ายอดนักรบพอบุญสิทธิ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยเข่ามวยฝีมืออาชีพครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมวยสดจากขั้วนะครับให้ไปที่ยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้ น่าจะเอาชัยชนะกลับค่ายได้นะครับเสี่ยชายสุโขทัยนะครับบอกว่าซ้อมดีแล้วก็บำรุงถึงครับซ้อมที่ค่ายชอห้าพยัคฆ์อยู่ที่คลองแปดลำลูกกาหลังวัดธัญผลนะครับ เสี่ยชายสุโขทัยการันตีมาครับครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบ ครับวันนี้เจอทางด้านทศกัณฐ์ ช้างนครศรีนะครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ เพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ ลดไปจุดสี่ส่วนทศกัณฐ์ช้างนครศรีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไปจุดสองครับมวยคู่นี้ทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบต่อให้หนึ่งปอนด์ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามกับหนึ่งร้อยสิบสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนเพชรตาเสือสอวังเสือวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนกับเพชรตาเสือสอวังเสือเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนกับ วุฒิชัยปอเพชรศิริเมื่อวันที่ ยี่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่พัทลุงนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนโอลิเวอร์พินโยมวยไทยนักชกจากฝรั่งเศสนะครับ ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่นะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบนะครับนักชกจากสงขลาซ้อมที่ค่ายศักดิ์ชลบที่สงขลาครับเก็บตัวที่เอนนี่มวยไทยกับสารวัตรแกะเป็นมวยขวาปั้มในล้วนๆเข่าในอาชีพวันนี้ปลายดีครับแทงอยู่ครับจัดไปอย่าให้เสียครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรนิพนธ์ชักซอลบอนะครับ